เรื่องปัญหาบ้านร้อนนะครับ เราต้องใส่ใจองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ว่าความร้อนเนี่ยเข้ามาจากส่วนไหนของบ้าน แล้วก็แก้ไขตรงจุดครับ วันนี้นะฮะผมมีวิธีการในการแก้ไขเรื่องบ้านร้อนอย่างเป็นระบบ ให้กลับมาเป็นบ้านเย็นได้มาแนะนำกันครับ สำหรับบ้านเดี่ยว ความร้อนจะเข้ามาทางหลังคา จึงควรใช้กระเบื้องหลังคาสีอ่อน แทนการใช้กระเบื้องสีเข้ม และสะท้อนความร้อนออกจากหลังคา ด้วยการปูแผ่นสะท้อนความร้อนอีกหนึ่งชั้น ป้องกันความร้อนจากโถงหลังคาเข้าสู่ภายในบ้าน ด้วยฉนวนกันความร้อนตราช้าง Stay Cool เพิ่มการถ่ายเทอากาศด้วยฝ้าชายคาตราช้าง Smart Board รุ่นระบายอากาศสำหรับผนังด้านที่โดนแดด ป้องกันความร้อนโดยเลือกใช้ระบบผนังเย็นตราช้าง จะช่วยให้บ้านเย็นขึ้นอีกระดับ ปูด้วยบล็อกปูพื้นตราช้าง รุ่น Cool Plus หรือปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ช่วยได้มากทีเดียวครับ เราควรเลือกใช้วัสดุอย่างเป็นระบบนะครับ อย่างนวัตกรรมระบบบ้านเย็นตราช้าง ยิ่งทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกได้ถึงความอยู่เย็นอยู่สบายอย่างแท้จริงครับ